ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวแรกฝิ่นจะใช้เป็น Mario เหมือนเดิมนะคะ เป็นน้ำแร่เป็น Rose Water เนาะ น้ำแร่แห้งนะคะ ฝิ่นจะใช้เป็น Maybelline Matte เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ รู้สึกได้เลยว่าหน้าแบบไม่โอเคอะช่วงนั้น แล้วนะคะ ฝิ่นใช้เหมือนเดิม คอนซีลเลอร์ของ อ่า Maybelline เหมือนกันนะคะ Instant Age ไม่หมดสักทีตัวนี้ ดีแล้วไม่เปลืองเงิน วาดเป็นสามเหลี่ยมใต้ตาอย่างเงี้ยให้มันกระจายแสงนิดนึง Concealer Fit Me นะคะ ของ Maybelline ตัวนี้ ทำมาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ contour เพราะว่าสีมันเข้มมากๆนะคะตัวนี้ มันคือ Maybelline Fit Me สีคาเฟ่ เสร็จแล้วนะคะ ฝิ่นจะมาลงไฮไลท์แบบครีมไว้ก่อนเนาะ แบบเดิมนะคะ ไฮไลท์ฝิ่นใช้ Espoir นะคะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะทำให้แบบ ผลิตภัณฑ์แบบไม่ tint เยอะไป แล้วก็ได้อะไรที่พอดีพอดี แล้วฝิ่นจะเซตใต้ตาด้วยแป้งผสมรองพื้นนะคะ วันนี้ใช้แป้งรันนะจ๊ะ นะคะ Eye Primer แล้วก็ พาเลตตาที่ฝิ่นจะใช้เนี่ย จะเป็นพาเลตเดียวสวยครบอยู่เลยนะจ๊ะ เอ่อ ก็คือ Zoeva Cocoa Blend นะคะ พาเลตเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะลงทุนมากเลยอะ คือมันถูกแล้วมันก็ดีมาก สีกำลังแบบกำลังได้เลยอะค่ะ อืม หน้าหนาวใช่ไหม เราก็ต้องแบบ แต่งหน้าโทนตุ่นๆนี่เขากำลังฮิตกันได้ แดงตุ่นๆอะไรเงี้ย ถูกด้วย สีตัวนี้นะ ชื่อสีมันอ่านยากไหมอันนี้ Sweeter End นะคะ ตัวนี้ฟินจะใช้นิ้วนางของฟินเนี่ยวนเขานิดนึง แล้วก็ แตะให้เขาให้ทั่วแบบตา ค่ะฟินจะใช้แปรงแบบหัวพุ่มๆแบบนี้ค่ะ กับสีชื่อว่า Substitute for Love นะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเนาะ ใครตอนนี้จะเป็นสีเหมือนแบบ transition ให้มัน เออเขาเรียกว่าอะไร เกลี่ยแบบ ระหว่าง เชื่อมกันเขาเรียกเชื่อมกันกันเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ฟินใช้แปรงแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ blend นะคะเกลี่ยเอาสีชื่อว่า Freshy Freshy สักอย่าง Freshy ตัวนี้ ทาซ้ำที่เดิมนะคะ แต่ว่า สีจะเข้มกว่านิดนึง แล้วนะฟินอยากให้มันสีแบบเข้มขึ้นที่หางตานิดนึงนะคะ ฟินใช้แปรงแบนๆแบบนี้นะคะ ทับสี นี้ สีนี้ เหมือนเป็นแบบตัววีเนี่ยเออ เกลี่ยออกมาใต้ตารางได้ ให้เชื่อมกัน นี้เอามา ลองทา ตรงกลาง นี่นิดนึง เดิมนี่แหละค่ะ แตะสีเดิมนะคะ เอามาทาขอบตาล่างเหมือนเดิม แล้วใช้แปรงพุ่มๆแบบเดิมนะคะ แตะสีน้ำตาลอ่อนๆตัวเนี้ยเพื่อมาเกลี่ยเขาอีกรอบหนึ่งเนาะ เกลี่ยข้างบนเนี่ย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เรามาเขียนเขาเรียกว่า inner กันเนาะเมรินดา เป็นการเติม กรีดตานะคะ วันนี้ฝิ่นใช้ของญี่ปุ่นอะ K Palette ใช่ นิดนึง กรีดให้เขาดูขอบๆนิดนึง คิ้ววันนี้นะคะ ขอปัดคิ้วด้วย Maybelline นะจ๊ะ ยังไม่ได้ไปกันคิ้วเนาะเขายังไม่ได้ไปแบกคิ้วเนาะ ก็เติมเติมไอ้ตรงนี้ไปนิดนึง แล้วก็หาง ยาวเข้ามาหน่อย ไปฟินขอเอาสี จากของ Naked นะคะ เป็น สี taupe มาไลท์ดังเนาะ ไปหยิบมาแล้วเอา Booty Call มา นี่เลย ไฮไลท์ bronzer นะคะ ใช้ Hoola นะจ๊ะ ตัวนี้จะหมดแล้วว่าแพงแบบ คือน่าจะตอบไปไหนอะ ใกล้มือที่สุดละอะ สีแก้มนะคะ เป็นสีนี้ พาเลตของ Urban Decay เนาะ ปัดเขาเล็กน้อยพอ แต่จริงๆสีไม่ค่อย intense เท่าไหร่ Bronzer เลยขอปัดออกมา bronzer ที่ฝิ่นจะใช้นะคะ ข้างกันเลยเนาะ สีอ่อนน้ำตาลอ่อนๆเนี่ย ไฮไลท์เอาข้างกันไปเลยเนาะ ไหนๆก็หยิบมาละไอ้ตัวเนี้ย ขั้นตอนสุดท้ายมาทาลิปสติกกัน วันนี้ทาสีอะไรอ่ะ สีนี้หรือสีนี้ เอาสีนี้เดียว ถ้าสีนี้เข้มจะผสมอีกสีหนึ่งให้อ่อนลงไปนะคะ ชื่อสีว่า Exotic แน่นอน เพราะสีนี้แค่สองสีของ Lingerie นะ อืม
ฝิ่นขอโปะด้วย Kinda Sexy ของ MAC นะคะกลางๆนิดนึง
โอเคนะคะทุกคนนี่ก็เป็น finish look ของฝิ่นแล้วนะคะ ฝิ่นฝังฝิ่นฝังฟ้า <laughs> ฝิ่นหวังว่าเพื่อนๆจะแต่งตามกันได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า palette เนี่ยไอ palette เจ้า Zoeva เนี่ย มันเป็นอะไรที่ฝิ่นอุ๊ย ของหล่นก็สำหรับเจ้า palette เนี้ยเนี่ยเอ่อ Cocoa Blend เนี่ยของ Zoeva นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ากับการลงทุนมาก ซึ่งสีเนี่ยเขา pigment ดีมาก แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังแบบ เออ ฉันจะซื้อ palette ไหนดี ซึ่งแบบใครกำลังมองหาราคาที่แบบสูงกว่า drugstore นิดนึง แล้วก็อยากจะได้ palette ที่คุ้มค่า ฝิ่นแนะนำเลยนะคะ palette นี้ควรจะต้องมีนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะ ซึ่งฝิ่นรู้สึกว่าฝิ่นชอบลุคที่ฝิ่นทำวันเนี้ยมากๆ ฝิ่นก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูเนาะ ยังไงก็ติดตามชมฝิ่นคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ฝิ่นกันนะคะ บ๊ายบาย